ສະບາຍດີ LT Vision กัมพูชายืนยัน 5 ชาติร่วมชิงเหรียญโบกาตอ กัมพูชาเจ้าภาพมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ได้ประกาศว่าขณะนี้มี 5 ชาติได้ลงทะเบียนร่วมชิงชัยในกีฬากุนโบกาตอ ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้โบราณอีกแขนงหนึ่งของกัมพูชา นอกเหนือจากกุนขแมร์เรียบร้อยแล้วครับ อุดารา รองเลขาธิการสหพันธ์มวยกัมพูชา เผยแพร่ผ่านคอมบูเดีย 2023 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ซีเกมอย่างเป็นทางการว่า ขณะนี้มี 5 ประเทศประกอบไปด้วย เวียดนาม ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ที่ลงทะเบียนส่งรายชื่อนักกีฬาเข้าร่วมกุนโบกาตอเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากรวมกัมพูชาเจ้าภาพด้วย ก็จะทำให้กีฬาชนิดนี้มี 6 ชาติเข้าร่วมชิงชัย โดยก่อนหน้านี้ซีเกมครั้งที่ 32 จะเริ่มขึ้นกัมพูชามีแผนจัดอบรมหลักสูตรผู้ตัดสินโบกาตอครั้งแรก ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม จากนั้นจะจัดการแข่งขันโบกาตอชิงแชมป์อาเซียนครั้งแรกในวันที่ 29 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนถึงซีเกม และทำให้กีฬาชนิดนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น สำหรับกุนโบกาตอเป็นอีกหนึ่งกีฬาศิลปะการต่อสู้ที่แยกจากกุนขแมร์เป็นอีกหนึ่งชนิดของกีฬา โดยจะจัดชิงชัย 16 เหรียญทอง แบ่งเป็นประเภทร่ายรำ 7 เหรียญทอง และต่อสู้อีก 9 เหรียญทอง ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า ສະບາຍດີ.